อยากจะไปญี่ปุ่นขอแนะนำหน่อยค่ะไปพักที่ไหนดีคะ
แนะนำโรงแรมครับ ไปพักที่ย่านโกเบครับ เพราะว่าห้องนอนเนี่ยนะครับ
อืม
ถูกเหลือเพียงแค่ 280 บาท
อุ้ยราคาดี
หรือว่า 1,100 เยนเท่านั้นเอง
ราคาดี
ราคาดีไหมฮะ
ที่พักญี่ปุ่นชอบแพงอืมอืม
นะครับ แต่ว่าต้องแลกมากับบรรยากาศที่อาจจะดูหลอนๆนิดหนึ่ง คนที่ใช้ ทวิตเตอร์ ที่ชื่อว่า @ibuki-inter นะครับ มาเที่ยวที่เมืองโกเบ แต่ว่าต้องการจะประหยัดค่าทริป
อืม ค่ะ
ตัดสินใจมานอนโรงแรมนี้นะครับ ในราคา 280 บาท แต่พอเข้าไปแล้วเนี่ย ทีแรกเขาบอกโอ้ยตกใจเหมือนกัน แล้วก็มันไม่ใช่เป็นห้องนะ มันจะเป็นซอกที่อยู่ระหว่างห้อง แต่ปรากฏว่าพอภาพนี้แชร์ออกไป
ค่ะ
มีคนเนี่ยนะครับทวิตแชร์ถึง 75,000 กว่าครั้ง
อืม
แล้วก็คนก็ไปถามเลยพิกัดอยู่ตรงไหนพิกัดอยู่ตรงไหน
ก็คงไม่ธรรมดานะเขาตั้งใจหรือเปล่า
หรือเขาตั้งใจ
ตั้งใจทำให้มันเป็นอารมณ์นี้หรือเปล่าเอออะไรอย่างเงี้ย
ครับ